คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus สวัสดีครับคุณแจ็ค
สวัสดีค่ะ
อ้าวผมนึกว่าเป็นผู้ชาย <laughs> ผู้หญิง ผมกำลังจะบอกว่าคนชื่อแจ็คเนี่ยส่วนมากจะหน้าตาดีไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
โอ้โห ค่ะ
<laughs> นะฮะโทรมาจากแถวไหนครับเนี่ย
ตอนนี้โทรมาจากโคราชค่ะเพราะว่าทำงานอยู่โคราช
อ ยู่ที่นครราชสีมา
ใช่ค่ะ
ฝนตกไหมฮะ
เมื่อช่วงเย็นตกหนักอยู่ค่ะ
เดี๋ยวจะกำลังจะมีพายุเข้ารู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กำลังจะตรงเข้ามาทางฟากฝั่งทางภาคอีสานเลยฮะ
ค่ะ
ยังไงก็ติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดด้วยนะคุณแจ็คนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เราคุยกันครั้งแรกถูกไหมครับ
ครั้งแรกค่ะ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
สดแต่ว่าไม่จบค่ะ แล้วก็เลยต้องมาย้อนหลังค่ะ
จอดับก่อน
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรฮะจะสดจะย้อนหลังได้หมดเลยทีนี้เนี่ยคุณแจ็คมาพร้อมกับประสบการณ์ที่จะมาเล่าให้พวกเราฟังทั้งหมดเนี่ย2เรื่องด้วยกันถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องแรกเนี่ยจะเป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณแจ็คเองที่ตอนนั้นเนี่ยไปเที่ยวงานคืนลอยกระทง ทำให้ได้เจอกับเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ20กว่าปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องของคนบ้าเป็นยังไงครับเรื่องนี้
ก็เริ่มเลยนะคะ
ได้เลยครับผม
ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีคุณแจ็คกับทีมงานนะคะ
สวัสดีครับ
และเพื่อนๆ The Ghost ทุกท่านนะคะ
ครับ
การเล่าครั้งนี้เป็นการเล่าครั้งแรกของเรา ก็ถ้าผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
โอเคผมว่าจากน้ำเสียงนะไม่มีปัญหาใดๆเลย
ตื่นเต้นมากค่ะ
เอ้ยโอเคมาเดี๋ยวเราช่วยกันเดี๋ยว
ค่ะเริ่มเลยนะคะ
ได้เลยครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าย้อนไปก็ประมาณ 20 ปีได้นะคะ
ครับ
ตอนนั้นเราก็อายุประมาณ 16 ถึง 17 นะคะ และวันนั้นจะเป็นคืนวันลอยกระทงพอดี
ครับ
วัดที่ติดกับแม่น้ำแถวบ้านเขาก็จะจัดงานลอยกระทงกัน เราและลูกพี่ลูกน้องอีก2คน ขอเรียกแทนเป็นพี่เอกับพี่บีนะคะ
ครับ
เราตกลงกันว่าประมาณ1 ทุ่มจะให้พี่เอมารับเราและพี่บีที่บ้าน พอได้เวลาพี่เอก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มารับพวกเราที่บ้าน แต่ว่าพวกเรา จะยังไม่ไปที่วัดกันค่ะ
ครับ
พวกเราขับรถไปตลาดแถวบ้านเพื่อที่จะไปซื้อพลุ มาจุดเล่นกันนะคะ ก็เราก็เลยไปตลาดไปซื้อพลุ แล้วก็ได้ไม้ขีดมา1กล่อง
ครับ
ตอนนี้พวกเราก็เลยขับรถไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะหาที่จุดพลุ พลุที่พวกเราได้มาก็คือเป็นพลุแบบที่มันจุดแล้วมันจะดังวีดปั้งอะค่ะคุณแจ็คพอจะนึกออกไหมคะ
วิดบึ้มวิดบึ้มวิดบึ้มจำได้
ที่มันจะดังแบบว
เออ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 ี
ดปั้งอะค่ะ
เออเออเออครับ
นะคะพวกเราก็ซื้อกันไปก็พอสมควรอยู่ค่ะ
อืม อืม
ก็ซื้อกันไปแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆก็ไปหาที่จุด
ครับ
ก็พอขับรถไปได้สักพักหนึ่งเราก็จะไปจอดอยู่ริมถนน
ครับ
เยื้องกับภูเขา
อืม
คือแถวบ้านแถวคนเราเป็นคนสุพรรณนะคะ
อืม
ก็คือแถวบ้านจะมีภูเขาเยอะ
ครับ
ก็จะไปจอดแบบเยื้องๆกับภูเขา
อืม
และสมัยก่อน20 กว่าปีที่แล้วก็คือยังไม่เจริญเหมือนสมัยนี้
อืม
ฝั่งภูเขาก็จะเป็นป่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทุ่งนา
ครับ
ภูเขาลูกเนี้ยที่ว่าจะมีข่าวเมื่อ 3-4 เดือนก่อนนะคะที่ว่า จะมีหลานสาวกับแฟนเขาเอาศพคุณยายไปทิ้งที่ชายเขาอะค่ะ
อืม
พอจะจำข่าวได้กันเนาะอาจจะจำข่าวกันได้
อืมครับ
ที่สุพรรณนะคะตอนนี้เราก็
อืมอืม
พอจอดรถเสร็จเราก็นำพลุที่เราซื้อมาขึ้นจุด
อืม
ก็จะจุดได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าลมมันจะคือลมจากรถด้านหลังที่วิ่งมาจากด้านหลังค่ะวิ่งมาตามถนนนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะทำให้ไม้ขีดดับบ้างไม่ดับบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เวลาจุดได้พวกเราก็หัวเราะเสียงดังแบบดีใจกรี๊ดกราดกันเลยค่ะตามภาษาวัยรุ่นเนาะพี่
ครับ
ตอนนี้พอช่วงที่จุดไม่ได้ตัวเราเองทำเสียงพลุแทน
อืม
คือตะโกนดังๆนะคะวีดปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ทำนองนี้
ครับ
แล้วก็หัวเราะกันสนุกสนานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ช่วงระยะที่จุดได้บ้างไม่ได้บ้างเราตัวเราเองอะค่ะจะหันมองรถที่จะวิ่งผ่านด้านหลังเราตลอด
ครับ ครับ
ก็คือส่วนหนึ่งก็คือกลัวรถที่จะแบบ อาจจะแบบ คือเหมือนอาจจะเซมาหาเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือกลัวตรงนั้นด้วย
อืม
และช่วงที่หันไป ครั้งล่าสุดคือครั้งสุดท้ายที่เราหันไป
อืม
ตัวเราเองหันนะคะแต่พี่เอกับพี่บีไม่ได้หัน
ครับ
เราเห็นผู้ชายตัวสูงแบบใหญ่คิดว่าเป็นผู้ชายนะคะเพราะว่าสูงใหญ่มาก
อืม อืม
แล้วก็แบบ ผมฟูอะค่ะคือรู้เลยว่าผมฟูเพราะว่าที่เห็นรูปร่างลักษณะเขานี่คือเป็นแสงไฟรถที่วิ่งตามถนนที่ส่องมาค่ะ
ครับ
จะทำให้เห็นรูปร่างเขา และมือขวาเขาอะค่ะถือดาบยาวมาก
อืม
เดินตรงมาหาพวกเราสามคน
อืม
เราตัวเราเองก็เลยร้องว่าเฮ้ยคนบ้า
อืมอืม
เราคิดว่าเขาเป็นคนบ้าไงคะ
ครับ
ตอนนี้พี่เอกับพี่บีที่ยืนอยู่หันไปดู
อืม
ตามเสียงที่เราพูด ก็เห็นเหมือนกัน
อืม
ตอนนี้จะรออะไรล่ะคะคุณแจ็ค
มาอยู่ทำไมล่ะครับ
วิ่งสิคะ
อืมอืม
วิ่งไปที่รถมอไซค์ค่ะ
อืม
พี่เอก็รีบสตาร์ทรถเรานั่งกลาง
ครับ
พี่บีนั่งท้าย แต่ด้วยความรีบและกลัวของพวกเราคือแบบกลัวเขาจะเดินมาถึงเราไงคะ
ครับ
รองเท้าหลุดค่ะรองเท้าเราหลุด
อืม
ทำให้พี่บีต้องลงไปเก็บรองเท้าให้เรา
อืม
และตัวเราเองก็เลยตะโกนว่าบีเร็วๆบีเร็วๆมาแล้วใกล้เข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้พอพี่บีเก็บรองเท้าได้ก็ขึ้นมาบนรถ แต่ตอนนี้พี่เอก็เลย เคลื่อนรถออกไประหว่างที่เคลื่อนรถออกไปค่ะเราก็หันมองนะคะเราก็หันมองตลอด
อืม ครับ
ในช่วงแวบเดียวนะคะคุณแจ็คไม่ถึง2 วินาทีที่เราหันไปมองด้านหน้า
อ่า
และเราก็หันหลังกลับไปมองด้านหลัง ไม่มีแล้วค่ะ
หาย
ใช่ค่ะหาย
อ่าอ่าอ่า
เราก็ตกใจแต่เราไม่ได้คิดอะไรคือเรากลัวมากกว่าตอนนั้นเรากลัวมากกว่าใช่ไหมคะ
ครับ อืม
เราก็เลยนี่แต่เราก็ยังไม่ได้พูดอะไรแต่คือวันนั้น งานลอยกระทงไม่ได้ไปเลยค่ะ
อืม
กลับบ้านค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราสังเกตไงคะคุณแจ็คคือช่วงที่เราขับมาก่อนที่เราจะจุดเราจะไม่เห็นคนเดินเลยค่ะ
อืม
ถ้าเห็นคนเดินเราจะไม่จอดเราก็กลัวอยู่เนาะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิง3
อืม
คน
อืม
แต่ว่าไม่มีใครเดินเลยค่ะ
ครับ
เราก็เลยพอตอนเช้าเราก็เลยกลับมาคุยกับพี่บีว่าเฮ้ย
อืมอืม
สิ่งที่เราเห็นเมื่อคืนเนี่ยเขาคือใคร
อ่า
และทำไมถึงได้หายไปไวขนาดนั้น
ครับ
อันนี้เราก็เลยแบบ อาจจะแบบคิดไปเองหรือเปล่าว่าเฮ้ยหรือว่าจะเป็นแบบเจ้าป่าเจ้าเขาหรือเปล่าเนาะ
เขาอาจจะรำคาญ กับความซนของพวกเราถูกป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่
อ่าอ่า ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นแบบ อันนี้เราคิดไปเนาะถ้าเป็นคนแบบคนบ้าจริงๆเขาอาจจะมาถึงตัวเราแล้วก็ได้
อืม อืม
อันนี้คือเราคิดกันเนาะเราคิดกันเอง
ครับ อืมแล้วดูจากลักษณะด้วยว่าเขาตัวใหญ่กว่าคนปกติทั่วไปสูงใหญ่
หรือว่าเขา ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่สูงใหญ่มาก
อ่าอ่า
และในมือถือดาบยาวค่ะมือข้างขวาถือดาบยาวเลย
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้เห็นลักษณะแต่การแต่งตัวเขานะคะเราเห็นแต่รูปร่างเขา
อันนี้ต้องถามก่อนว่าเราเนี่ยเป็นคนเป็นเด็กที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นอยู่แล้วป่ะฮะ
ใช่ค่ะคือรู้จักหมดคือรู้จักอยู่แถวนั้นนะคะ
รู้จักหมดทีนี้ก็ต้องมีการไปถามในว่าในหมู่บ้านหรือว่าในละแวกบริเวณนั้นน่ะสมมุติว่าถ้าเป็นคนสติไม่ดีจริงๆเนี่ยมีคนลักษณะแบบนี้อยู่หรือเปล่า
ใช่ มันคือแถวนั้นจะไม่ค่อยมีหมู่บ้านนะคะส่วนใหญ่จะเป็นป่า
อืม อืม อ
แล้วก็เป็นทุ่งนาอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทุ่งนา
ื ม อืม ครับ
และตอนนั้นก็ยังเป็นถนน2 เลนอยู่นะคะไม่ใช่ 4 เลนเหมือนปัจจุบันนี้
อ่า อ่าอ่า
ใช่ค่ะ
ครับ
เราก็เลยสมมุติฐานกันไปเองว่า
อืม
เขาจะรำคาญเราหรือเปล่าเพราะว่าเราก็กรี๊ดกร๊าดเสียงดังพอสมควรเนาะ
อืม อืม
เราก็เลยสันนิษฐานกันประมาณนั้นนะคะ
ผมว่าตัดสินใจถูกแล้วล่ะที่หนีคือต่อให้ตรงนั้นเป็นคนสติไม่ดีสติดีหรือเป็นผีเป็นสางใดๆก็แล้วแต่เดินจังก้าถือมีดมาขนาดนั้นน่ะอย่าอยู่เลยครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออมันกะยากว่ามันจะเป็นคนปกติหรือเปล่าแล้วจุดมุ่งหมายในการถืออาวุธมาอย่างนั้นน่ะเขาจะมาทำอะไร
ใช่ค่ะ
เออแต่ดูจากทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็น อะไรที่เขาอาจจะมาเตือนมาบอกกับเด็กกลุ่มเนี้ยที่ซน อืมอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ อ่าฮะนั่นคือเรื่องแรกถูกไหมคุณแจ็ค
ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะเรื่องแรกค่ะ
โอเค เรื่องที่สองครับมันเกิดขึ้นในตอนที่คุณแจ็คกำลังอาบน้ำอยู่ที่ริมคลองแล้วก็
เรื่องที่สอง ใช่ค่ะ
รู้สึกแปลกๆยังไงฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ไม่ยาวมากนะคะคุณแจ็ค
เรื่องแอบอืม
ก็ใช่ค่ะก็คือสมัยก่อนก็คือบ้านเราจะติดริมน้ำเนาะแม่น้ำท่าจีน
ครับ อืม ครับ
เป็นแม่น้ำท่าจีนนะคะก็คือจะใช้น้ำในแม่น้ำสักส่วนใหญ่ในการอาบน้ำทำนู่นทำนี่
อืม
และคืนวันนั้นเรากับพี่บีคือเรากับพี่บีบ้านจะอยู่ใกล้กัน
ครับ
ก็จะไปไหนด้วยกันแล้วก็ไปอาบน้ำอะไรก็จะไปด้วยกันสองคน คืนนั้นก็น่าจะประมาณทุ่มกว่าๆถ้าจำไม่ผิดนะคะทุ่มสองทุ่มนี่แหละค่ะ
ครับ
จะไปอาบน้ำกันสองคน และระหว่างที่เดินมาที่ท่าน้ำเราก็คุยกันปกติมีตะเกียงแบบ ตะเกียงโป๊ะไหมคะที่ว่ามีแก้วครอบ
อืม
สมัยก่อนนะเนาะมีแก้วครอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็มีตะเกียงอยู่อันถือมา ก็ตอนนี้ก็ พี่บียังไม่ได้อาบแต่เราจะเป็นคนลงไปอาบก่อน
อืม
พี่บีก็จะนั่งคุยสัพเพเหระไปเรื่อยค่ะ
ครับ
เราเป็นคนลงไปอาบน้ำก่อนเราอยู่ บน ในน้ำเราก็ก้มก้มถูนู่นถูนี่ถูขาของเราไปเนาะ
อืม ครับ
และตอนนี้ ในระหว่างที่เราก้ม มันมีไฟแวบ
อืม
มาที่เราสองคน
อืม
เราก็เลยอุทานขึ้นมาว่าเฮ้ยใครแอบดูอาบน้ำวะอะไรประมาณนี้ค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าใช้คำไม่สุภาพ
อืมอืมอืม ครับ
แต่ตอนนี้เราคิดว่าเป็นพวกหาปลาค่ะ
อืม
หาปลาแบบพวกหาปลากลางคืนเนี้ยถ้าเขาเห็นเงาเขาจะแยงไฟมา
อ่า
แต่เราก็ไม่ได้เงยหน้าขึ้นมามองนะคะ
ครับ
เราก็แค่พูดออกมา แต่ตอนนี้พี่บี ก็เลยเรียกเราว่าแจ็ค
อ่าอ่า
แจ็ค สองครั้ง
อ่า
เราก็เลยบอกว่าทำไม เขาก็เลยบอกว่าพี่บีก็บอกว่าขึ้นมานี่ก่อน
ครับ
เราก็เลยบอกว่าทำไม เขาก็เลยบอกว่าขึ้นมาก่อนเดี๋ยวค่อย
อืม
เล่าให้ฟัง
อืม
ขึ้นไปบ้านก่อน
ครับ
ก็คือบ้านก็จะอยู่ไกลจากท่าน้ำพอสมควร
อืม
แต่ก็ไม่ไกลมากอะค่ะ ก็เลยและระหว่างทางพี่บีไม่พูดอะไรเลยสักคำจนถึงบนบ้าน
อืม ครับ
ก็พี่บีก็เล่าด้วยแบบ เขาเป็นคนเห็นไงคะเราไม่ได้เป็นคนเห็นเนาะ
อ่า
และตอนนี้ พี่บีก็บอกว่าเมื่อกี้เนี้ย แสงที่พูดเมื่อกี้เนี้ยไม่ใช่แสงไฟฉายนะ
อืม
เราก็เลยถามอ่ะแล้วแสงอะไรอ่ะ เขาบอกเขาพี่บีเขาก็เลยพูดแบบว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรแต่ว่าเป็นดวงไฟลูกใหญ่มากอะค่ะ
อืม อืมอืม
ตกลงมาจากแบบตกลงมาตรงยอดไผ่
อืม
ใกล้ๆกับท่าน้ำอะค่ะ
อืมอืม
แต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าแสงอะไรแต่ว่าเป็นแสงสีแดงดวงใหญ่มาก
ครับ
ใช่ค่ะแต่แกเล่านี่แบบ หน้าตาแกตื่นมากแกกลัวค่ะดูแกกลัวเพราะว่าแกเป็นคนเห็นไงคะ
อืม ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนเห็น
อ่า
แต่ว่าแต่เราก็ต้องกลับไปอาบน้ำที่เดิมโดยที่เอาพ่อของพี่บีไปเป็นเพื่อน
อืม ครับ
เพราะว่าไม่ได้แล้วแกเพราะว่าพี่บีก็กลัวแล้วค่ะเราก็กลัวแล้วค่ะ
อืม อืม
ก็เลยต้องเอาพ่อของพี่บีไปเป็นเพื่อน
ครับ
ก็พออาบน้ำเสร็จก็ แยกย้ายกันกลับบ้านโดยที่ให้พ่อพี่บีไปส่งเราที่บ้าน
อืม อืม
ค่ะก็คือสรุปไม่ได้ว่าเป็นแสงอะไรเรื่องก็มีประมาณเนี้ยค่ะ
เอาแล้วเล่าเรื่องให้กับคุณพ่อพี่บีฟังไหมครับว่าเฮ้ยพี่บีเขาเห็นว่าเป็นแสงเนี่ยมันตกลงมาที่ไอ้ตรงบริเวณยอดไผ่กอไผ่ตรงเนี้ย
แต่ว่าตอนเช้าเราก็เดินไปดูกันนะคะ
อ่า อ่า
เดินคือแต่เช้าแล้วเนาะเราก็เดินไปดูกันแต่มันก็ไม่มีอะไรนะคะคุณแจ็ค
ครับ ไม่ได้ถามที่ผมถามว่าได้เล่าให้ผู้ใหญ่ฟังไหมเผื่อผู้ใหญ่จะมีคำตอบ
ไม่ค่ะไม่ได้เล่าค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้เล่าแต่พี่บีแกกลัวอยู่
โอ้เรื่องขนาดนี้จริงๆแล้วต้องเล่าให้ทางผู้ใหญ่ฟังนะว่าเฮ้ยเห็นดวงไฟลักษณะแบบเนี้ยเผื่อผู้ใหญ่เขาจะมีคำตอบอะไรให้ว่าอ๋อไอสิ่งที่เห็นนั่นมันคืออะไร แต่ตอนนั้นด้วยอารมณ์เด็กถูกไหมฮะกลัวก็เลยไม่กล้าเล่า
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
ก็มีประมาณเนี้ยค่ะ
ครับผมได้ครับคุณแจ็คนั่นคือทั้งสองเรื่องที่เอามาเริ่มต้นกับ The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้นะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆคุณแจ็คที่มาเล่าทั้งสองเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ค่ะถ้าผิดพลาดยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เลยไม่เลยแค่โทรมาเล่าก็ขอบคุณมากๆแล้ว
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแจ็ค
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus